จ๋าหรือยัง เอ้า หนูอย่าดูมากหลายก็กินก่อน มากินก่อนเร็ว เพชร เพชรจ๋า เพชรจ๋า สุดอีหยังกับจะมาใส่คือแต่พี่น้อง เพชรจ๋า ห่วย ยายจะกินนมเปรี้ยวยายบ่เข้าห้องน้ำเหมือนกัน จังหน่อยมื้อนี้ระบบขับถ่ายเขาคือดีเลยนะ สุมือสุมือ ยายเนี่ยยังสองมือเตียหนึ่ง
ดู เอาแล้วไปเลย
นมเปรี้ยวไปละ
อืม อืมจ้ะนะ
โอ้ยเอาสองอย่างเลย เอาไปเมื่อติจากไปแล้ว ดาวสิบดวงแล้วสวัสดียายหลานสวัสดีค่ะ กินข้าวหรือยังกินแล้วค่ะ รองเท้าเสื้อผ้าเก่าที่บ่ได้เจก บ่ได้แจกจ่าย อืมทำบุญต่อต่อพี่น้องมุเจ้ามุเจ้ามีเฮ็ดบุญมาให้เต้าแฝดสองคนเนี่ย มุข่อยก็เฮ็ดบุญต่อมุเจ้าก็ได้บุญกันอีกชาติหน้าห้าได้ร่วมเกิดชาติเดียวกันอีกพี่น้อง จังไรก็ได้พอกันชาติหน้าจังไรก็ได้เกิด ถ้าว่าเกิดมันก็ว่ามีโลกเนาะมันเป็นโลกเนาะ คำว่าโลกมีเวียนว่ายตายเกิด เสียงปิดประตูใครเปิดประตู แม่หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่ลูกนั่งลงนั่งลงเป็นไหนคุณเจ้าว่าแต่ว่าว่าแม่ขึ้นลูกพี่จะจะไปหาแม่ ไม่ใช่แม่ลูกยายบียายบี ยายบีเปิดประตูไม่ใช่แม่ แม่นอนอยู่ให้แม่นอนก่อน คืนนี่ก็ให้ให้ขึ้นเวทีน้ำแม่ที่แรกย้ายว่าสิเบ้าออกไป พาให้อยู่นี่ล่ะ คนมันหลายเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ ทานข้าวยังจ้าจากอเมริกาจ้ายายยักษ์ขยายจ๋าทานแล้วค่ะกินข้าวกับซุปหน่อไม้ กับปิ้งหมูตาเล่ออกไปซื้อ ปิ้งไก่ปิ้งหมูมาให้หลาน สวัสดีค่ะ พี่สิติดกับนี่ท้าท้าอะไรนะ มาต้องผมไป เมื่อวานนี่สตรอเบอรี่มันกินผู้ละสิผู้ละสี่หาหน่วยเอาปังก็ได้ว่าวันนี้มากินดีแท้ เขากับสมสมซะละ แต่ว่ามันสิมีเจ้าหนึ่งได้แซ่บ อัน เอามาให้มันจะเป็นนั่น วันนี้ข่อยก็กินน้ำหลานเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี่ข่อยกินสตรอเบอรี่น้ำหลานเหรอจิ้มมันเกลี่ยไหมเอามาแซ่บแต่จิ้มน้ำตาลไหม เมื่อกี้ก็กินว่าเป็นเด้เงินแต่ว่าเขากิน ปุ่นปั้นปูนปั้น บัวแล้ว กล้องข่อยเห็นเป็นอีหยังวุ้นหรือมันจังได เพชรมันไปจับไหมข่อยก็บ่ฮู้เลยเด้มัน มาจับข้างหน้านี่ ข้างหลังน่ะมันเลยเป็นภาพไปเลยข่อยบ่รู้ว่าโทรศัพท์เป็นหยังหรือบาด กระทั่งบ่เก่งโทรศัพท์มัน ผู้ใดเอากล้องหยังมาให้เขาได้ไปเบิ่งอยู่เขาจะเอาฝากหยังมาให้เนาะ